มาส่องอะไรมาส่องอะไรคะคุณ
ต้องส่องเพราะว่าวันนี้เขาบอกว่าบันเทิงไทยรัฐอ่ะจะมีแขกรับเชิญพิเศษคือใครรู้ไหมพีพีบิวกิ้นนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเราเป็นนักข่าวไม่ได้เราต้องมาเข้านี่ทางเข้าออฟฟิศเลยนะ น่ารักอะส่งต่อก่อนแป๊บนึงนะ เย่มาแล้ว นี่มาแล้วคุณผู้ชมพีพีบิวกิ้นมาแล้วนะคะ ลงจากรถมาสดๆเลยสดๆเลยนะจ๊ะสดๆเลยนะคะ เย่มาแล้ว ตอนนี้เข้ามาในสถานีแล้วนะคะกำลังสัมภาษณ์อยู่3คนมีน้องแพรวาด้วยนี่
มันคือที่สุด มันเป็นอะไรที่บรรยายไม่ถูก
น้องวันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แพรวาวันนี้ควงสองหนุ่มมาเป็นไงมั่งลูก
ก็ดีค่ะน้องๆก็ ไม่ควรเลยสักนิดไม่ควรเลยสักนิดค่ะ
นั่งกันมาบนรถตู้เป็นไงบ้างคะ
อ๋อ หลับค่ะแต่ว่าพีพีไม่หลับ
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างเวลาเราถ่ายรูปคู่กับเขาแล้วแฟนคลับต้องไปตัดเราออกทุกทีเลยอะ
รู้สึกว่าแฟนคลับเขาเก่งค่ะถ้าเกิดสมมติว่าหลังมีรูปอะไรที่อยากจะรบกวนก็อาจจะฝาก ขอให้ช่วยตัดให้อีก
อย่างรูปทะเลที่เราไปก็คือ
ใช่แล้วก็ขอให้เขาว่าตัดม้ากับคนข้างหลังออกให้หน่อยค่ะตอนนี้มันดูเป็นหาดที่แบบคนเยอะมากเลย
สวัสดีครับวันนี้ไปมาหลายที่เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยเลยครับ
แอบหลับบนรถเปล่า
ไม่แอบครับหลับเลยหลับเลยครับเมื่อกี้ลงมารถแล้วก็ อะไร
หรือว่าเพิ่งตื่น
ใช่ครับ
เขาบอกว่าเราเป็นดาวภูเก็ต รู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับตำแหน่งนี้
ดีใจ ดีใจที่เป็นดาวภูเก็ต
มันรู้สึกว่าเราแบบว่าดูแบบว่าม
งลง
มงลง
มีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องแฟนคลับเราที่ชอบตัดต่อรูปเรามาคู่กันเอาคนโน้นคนนี้ออกเป็นไงบ้างเราเห็นภาพแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็ตลกดีเนาะสนุกดีครับ บันเทิงดีครับ แฟนคลับเราน่ารักแฟนคลับเราน่ารัก เพราะว่าแบบเขาจะแบบเล่นกันตลอดที่แพรวาเขารู้เขาก็จะเหมือนกับว่ามาเล่นด้วยมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันคือที่สุด มันเป็นอะไรที่บรรยายไม่ถูก เธอมีอะไรที่ทำฉัน